สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราไปเที่ยว เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทาง กลับจากเชียงใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ลำปางนะครับ มาแวะตลาด ตลาดท่าเกวียนเนาะ ตลาดท่าเกวียนนะครับ เดี๋ยวมาซื้อของฝาก
ตลาดทุ่งเกวียน
อ๋อ ตลาดทุ่งเกวียนนะครับ ขอโทษ
ปรับชื่อใหม่
ก็ วันนี้ก็อากาศ หนาวครับ
ห้องน้ำ ที่ว่าลูกเห็นอยู่
อาหารปลาร้าจ้าลองก่อนชิมก่อนค่ะ
เห็นไหม
แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าติดมันไร้มันหมูกระจกค่ะ มันอยู่ข้างหลังก็มี
ครับทุกคนตอนนี้ก็แวะกินข้าวก่อน อ๋ออากาศหนาวมาก อาหารภาคใต้ครับ
ดีเข่านะ
อ่ะกินข้าว ข้าวอะไรข้าวเช้า ลำบ่ลำบ่
ยังไม่ทันได้กิน
ไปเรากินข้าว กันก่อนนะครับ วันนี้ก็เดินทางอีกแล้ว ทุกคนตอนนี้ก็ เราเดินทางมาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ เมืองอุตรดิตถ์ เนี่ยนะทุกคน อนุสาวรีย์นะครับ ดาบหักจริงๆครับทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ท่านกันก่อนนะครับไหนๆก็มาละ ใช่ถวายไก่
ว่า ท่านชอบไก่
เหรอเหมือน เป็นไง ตอนเช้าๆยังหนาวอยู่เลย ตอนนี้แดดออกแล้วกำลังอุ่นๆ ไปแล้วครับสองเท่า
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
โอ้โห เราอยู่พิษณุโลกนะครับตอนนี้ <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีครับ
จะ
นี่เรามาไหว้ พระกันก่อนนะครับ
นี่ไหนไหนคิดพ่อเอียงละ อะไรอย่างนี้เนี่ย
อืม ไปถึงแล้ว เราลงไปก่อน
จะไม่ปวดฉี่ป่ะ นี่หยัง
จับ
<laughs> อะไร ไปทุกคน ไปทางไหน ไป
จับ
จับเลย
เอา
เป็นตากล้องไง
น่าจะถ่ายวิดีโอ โทรศัพท์
ครับ กำลังถ่ายกัน
เดินไปด้วย
มิส <coughs> มิสเหรอ ประกวดมิส มาครับ มาครับ ทุกคนครับ ถึงแล้วครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้เรามาไหว้วัด วัดอะไรนะ ก็คือง่ายที่เป็นที่รู้จักของชาวพิษณุโลกก็คือ วัดพระพุทธชินราชนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น โบราณสถาน เก่าแก่นะครับ มาอีกแล้วครับ หลังจาก
เคยมาแล้วรอบนึงใช่ไหม
เออ มาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ไม่ได้ถ่ายให้ท่าน
ใช่ เพราะว่าตอนนั้น <laughs> ยังไม่มีอุปกรณ์ <laughs> ดูดิ อันนี้ก็น่าจะหลายร้อยปีแล้ว ไป เราเดินอ้อมไปไหม
ไหว้ก่อนไหม
ฮะ
ไหว้กันก่อนไหม
ไหวไหม มา พี่ถ่ายรูปให้ อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับวันนี้ น่าอยู่ ก็หลังจาก ที่เราแบบทริปที่แล้วเนาะ เราไป แอวเหนือ แอวเหนือกันมา ที่เจียงใหม่ ทริปนี้ก็ มาที่พิษณุโลกนะครับ ระหว่างทางเราก็จะถ่าย ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แล้วก็ จะแวะจุดไหนกันบ้าง เดี๋ยว ผมจะ <coughs> ถ่ายให้ดูนะครับทุกคน ไป ไปไหว้ดิ
ไหว้ตรงนู้นก็ได้
ฮะ
ไหว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้นี่เขาไหว้ตรงนี้นี่
นะว่ายืนไหว้
เลยจะล้ม ไหว้ดิ ไหว้ ไป สาธุ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันก่อน ไหว้แล้ว
อืม
มาถ่ายงาน มหาลัย
เจ็ดห้าคน
มารอบนี้รอบที่สองใช่ไหม
ใช่
แล้วรอบแรก รอบแรกเรามานานหรือยัง
ก็นานแล้วนะ
ยังขาดอยู่อีก เจ็ดเจ้าภาพคุณโยมนะจะครบหนึ่งหมื่นบาทนะใช้หนึ่งมื้อกลางวันคุณโยมนะหนึ่งมื้อกลางวันจ้ะวันที่สองแล้ว
ใครได้มาพิษณุโลกนะครับ
นะเหลืออีกสิบวันเท่านั้นคุณโยมเนาะ
ต้องมาวัดนี้
เหลืออีกสิบวันก็จะเข้าโครงการกันแล้วคุณโยมนะอยากให้ญาติโยมมาร่วมกันสะสมบุญสะสมกุศลนะให้โยมมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
เขาทำอะไรอ่ะ
คนเยอะเออตรงนี้ตรงจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย
ตรงไหนจ๊ะ
ใช่แล้วก็เข้าไป ไหว้ พระข้างใน เรามาข้างในแล้วครับทุกคน ห้ามยืนถ่ายรูปด้วย ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน
อืม
โอเค ไหว้ไหม ไหว้ก่อน เดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆ ออกข้างๆก็ได้นะครับเนี่ย น่าจะออกข้างๆได้นะไป ไป
ว่าไง
ข้างนู้น เป็น นี่ก็มีคนมากราบไหว้กันนะครับ ที่ตรงฝาผนัง ทชินสี พระปรางนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปชม ข้างในกันนะครับ อ้าวตากล้อง ตากล้องทำไมจะเป็น ไกด์เหรอวันนี้ แนะนำหน่อยสิ แนะนำคนดูหน่อย
มันจะเป็นห้ามใช่ไหม
อืม อาหารอร่อยไม่เอาใช่จ้ะ
เขาห้ามเข้า มันก็จะเป็นพระพุท
พูดอะไร
ธรูป
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โอ้โหนึกว่าอยู่เตือหัวไป
วัดร่มเย็นเนาะ อืม
ลองมาปกตรงนี้
ไม่ได้กิน
ไม่ไม่ชอบเป็นของโบราณ
หรอ
ใช่
ฝั่ง
ไหนดูดิ
ไป
เข้าไม่ได้นะทุกคน น่าจะของเป็นร้อยปีเนาะ อันเนี้ยดูดิ ผมก็ไม่ค่อยทราบประวัติเท่าไหร่นะครับ ดูดิ อะไรเนี่ย เศียรพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยา จากการขุดแต่งวัดศรีสุคตจังหวัดพิษณุโลก ของโบราณ ไม่ได้เปิดให้เข้านะครับ หรือว่าเข้าอีกฝั่งหนึ่งได้ อือหือ นะ ก็สังกระจาย ทางต่อนะครับ อ่าเราจะไป จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อ่าจังหวัดที่เราจะไปต่อคือจังหวัดเพชรบูรณ์เดี๋ยวเราจะพาไปแวะจุด แต่เรายังไม่รู้ครับว่าจะไปแวะที่ไหน เดี๋ยวเราต้องรอ รอชมกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
จ้ะเอาเป็นหยังก็สิลาออก โอ้โหไล่บ่ล่ะ เขาจ้างลง ก็ดีตัวหาลงตัดอะไรกับไปเนี่ย
กินช็อกโกแลต
มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ อ่า เราก็มาอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ตอนนี้ เพิ่งมาถึงเลย แล้วก็เราก็จะ เดินเข้าไปข้างใน
อืม
ไปดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างดูนะครับ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ หลบรถหน่อยครับ เดี๋ยวโดนสอย
สอยสอยพี่น้องให้สอยบอก ว้า
นักท่องเที่ยวเยอะครับวันนี้ เรามาก็ ไม่ไม่ไม่หนาวแล้วครับ ก็จะเป็น บรรยากาศแดดออก ไป เรื่อยๆ อ๋อ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ ชื่อเต็มเต็ม ต้องถอดรองเท้าด้วย
นี่ดูทางเดินสิ ไปถอดไว้ที่ร่มนู่น ถอดไว้ที่
ไป สถานที่ ที่เป็นพิธีกร
เอ้า ไปด้านไหนนี่ มายืนอยู่ตรงนี้ก่อน
ครับสวยมากเลยครับทุกคนตอนนี้
ายจักรพัฒรามาศพร้อมด้วยครอบครัว ทำบุญที่ดินถวายวัดหนึ่งไร่หนึ่งงานเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุโมทนานางสาวรัริชา นายจักรพัฒรามาศทำบุญสร้าง มหาวิหารห้าร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุโขโมทนา สาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มคร
แดดร้อนแดดร้อน
สวยมาก
อง
ไปถ่ายแล้วจะถ่ายให้
ไป
หนึ่งสอง รูปนะหนึ่งสอง
สาธุขอโมทนา ขออนุโมทนานางสาวสุภาพรธนฤทธิ์พร้อมด้วยครอบครัว ทำบุญที่ดินถวายวัดจำนวนหนึ่งไร่เป็นจำนวนเงิน
เพลงเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเนาะ
สี่ ร้อยบาทเจ้าค่ะ สาธุ คุณพระรักษาคุณพระคุ้มครอง
ว้า สวยจังเลย
หยอดเหรียญสิบบาทชมการทำนาข้าว อืม นี่ดิ มันจะมีอีก อันนี้อะไร การทำนาเกลือหยอดเหรียญยี่สิบอะไรนะหยอดแบงค์ยี่สิบหรือเหรียญสิบ นาเกลือจริงๆนะทุกคน อ่ะไปครับทุกคน ก็ เดินชม โดยรอบ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะครับ
ข้างล่าง ข้างล่างมีน้ำพุเห็นไหมตัวเอง
เห็นอะไรมีอะไรน้ำพุ
เครื่องน้ำพุ
ไหน
อยู่ข้างล่างนู่นไง
โอ้อยู่ข้างล่างเราต้องเดินลงไปข้างล่างนะ
จะมี ทาง ใช่มีน้ำพุสวยมาก
อืม นี่ถ่ายตรงนี้เนี่ยเนาะแพนกล้องนี่ เอาขึ้นไปตามช่องเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นยอดฮิตเขาหาถ่ายกัน นี่เราลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหม
จ้ะ
จะไปไหนเราไปดูน้ำพุเหรอ
ใช่จะไปดูน้ำพุพาทุกคนมาดูน้ำพุกลางภูเขา
นู่นไหน
นี่
ไปเป็น โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันต่อ
นี่นี่ลงไปข้างล่างก่อน
ข้างล่างไหน ลงไปอีกเหรอ เราก็เห็นแล้วนี่ เริ่มปวดขาแล้ว ไปทุกคน เราลงมาข้างล่างแล้วตอนนี้ เราจะมาอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็จุดนี้ก็สวยเหมือนกันครับ
Before walking into Phra Maha Chedi, please take off your shoes. Please put it on the shoe rack on the right.
ต้องถอดรองเท้า ก่อนนะครับ แดดร้อนมากเลย
Before walking into Phra Maha Chedi, please take off your shoes. Please put it on the shoe rack on the right hand side. Thank you very much.
ไป เราเดินขึ้นไปนะครับ
Very much.
Very much แปลว่า
แปลว่าขอบคุณ
ส่งไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่เลยวะ ถ้วย ถ้วยสังคโลก
เดี๋ยวก่อนนะ Very much.
พูดหน่อยสิ
เห็นเห็นแบบนี้แล้วก็อยากใส่ผ้าสิ้นอินเดียแล้วก็แบบ
ซิอินเดียเกี่ยวอะไรอินเดีย อ่า ถึงแล้วเจดีย์ชเวดากอง อ๋อ เนี่ย อ๋อ
ยังไม่ได้
ฮะรูปตรงไหน
ตรงนี้นี่
มา
ว้า มันสวยมากๆทุกคนอยากให้ทุกคนเห็น จับให้หน่อย
สูงนะ
เดี๋ยวจะหันให้ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ยอด <laughs> มันก็จะเป็นเจดีย์นะคะทุกคน สวยมาก อยากให้ทุกคนมาได้มา เห็นได้มากราบไหว้ สักการะ
ครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราก็ได้ไปเที่ยว ตามจุดต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นพิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์ ก็ ที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ยังไงทุกคนถ้าเข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ มีความสุขครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะเราจะไปที่ไหน เดี๋ยวเราเจอกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ